อันนี้ก็ที่ลงของ Kabelbaan ค่ะ Kabelbaan นะคะเนาะ สูงเนี่ยค่ะที่เอยอยู่มันเป็นเกาะหรือมันเป็นนั่นภูเขาหรือว่าแม่นเกาะมันเป็นภูเขาเลย
Niks ernstigs hoor, maar weet je wat het probleem nou was? Ik heb je al
ถ้าผู้เลยอยากกันชมก็
Ik lig de hele nacht wakker.
ขึ้นกระเช้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็พาล่องว่างั้นน่ะปะแต่เอยตุ๊กตาบ่ได้ขึ้นดอกค่ะ
Op mijn telefoon hoor.
อันนั้นก็เลยพอดีไปนั่งพากันดื่มแล้วก็เลยนาพากันค่อยๆลงไปอัน
Oh,
อยู่ข้างล่างอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
Op mijn telefoon.
มันเป็นอันนี้มันเป็นภูเขาเนาะภูเขาทั้งลูกเนาะค่ะ เนาะ
Nee, maar dat maakt verder niet uit. Hoe is het verder?
อากาศดีดีค่ะลมเย็นๆนะจ้าอยู่เมืองนามือร์ค่ะ
Oh, nou ja, wij staan helemaal hoog, heel hoog het citadel van Namur.
Citadel van Namur เนาะค่ะเนาะก็คือภูเขาอันสายเคเบิลว่างั้นเถอะปะ
Je weet wel wat Namen ligt. In de Ardennen.